ตัวสั่งอะไรมาตั้งสี่พันกว่า ฮะ สั่งอะไร สี่พันกว่านู่น มีอึ้งอีก
ขนส่งก็จะแม่นจะแม่นย้ำไหนย้ำนั่น
สี่พันกว่าบาทคิดดู
มาก็มาส่งตอนอีเจเจมันรับโทรศัพท์ ฉันบ่มีอย่างดอก
อะไรอ่ะ
ฉันบ่มีอย่างดอกสาวฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนดีสาวฉันไม่เคยสั่งอีหยังนอกลู่นอกทาง
ทำไมต้องเสียงอ่อนเสียงหวาน
ฉันสั่งขนมเด็กน้อยสี่ขาขนมลูกๆสันแล้วก็อาหารเม็ดของเขา
อ๋อเหรอ
เออตั้งแต่ลูกเสียหลายโตมานี่ฉันก็เลยสั่งแบบเกรดพรีเมียม
อ่า
เออ
อ่าอ่าอ่า
บ่ให้เจ็บบ่ให้เป็นบ่ให้ไข้
อืมโอเคโอเค
เออมันก็เลยแพงหน่อย
โอเค
อาหารล็อตนี้ก็เลยแพงหน่อย
โอเคเดี๋ยวมีแค่อาหารใช่ไหม
แมน หัวแตกหัวเตียง
มียิ้มมีเลสไน ยิ้มมีเลสไน
เสื้อหนาฉันได้ได้ขอเบอร์คนส่งมาแหละไอ้ไอ้อย่าฝ่ามาเด้ออันคอยโทรมาไหมเดี๋ยวสิไหวสิ
พาดกล่องบักใหญ่หนูสู
เออมือมันลั่น
เออสรุป
สิรักดักหนาฉัน
ไม่ เขาก็อยากรู้ว่ามันจริงไหม
จริง
มันจริงหรือเปล่าไม่รู้
จริง
ท่าทางมีพิรุธ
มันมีแต่อาหารลูก
ก็มีพิรุธเนาะ
มาลัดทางฉันนี่นะ ฉันจะเอาไปเก็บของเก็บของไว้บังดูทุกคน
เขาเขาอยากรู้เนาะว่ามันจริงหรือเปล่า
โอ้ซีพันกับซีพันนั้นมีแต่อาหารลูกนี่มันมีแตะกองอาหารลูก
เอาสันเชื่อก็ได้
เออ
เออเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้ไปไปไปสันเอาไปเก็บ เขายังอยากดูอยู่เนาะมันใช่หรือเปล่า
ดูทุกคนเหงื่อแตกเหงื่อเตียนเลยนี่
ดักหน้าดักหลังอยู่นี่
จากสิเอิญเจ๊เจ๊เจ๊เด้
เออไปไปไปเชื่อก็ได้ไป อย่าให้จับ เห็นไหมมันไม่มีรุด